สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เบเบิร์ด Channel นะครับ วันนี้จะพาเบิ่ง การถ่าย เอ็ม วี ของเบลนิภาดานะครับ วันนี้เพิ่นจะมาถ่ายบันทึกการแสดงสด บ่แม่นการแสดงสด บันทึกการแสดงนะครับ เพลงของเพิ่น
ฉันโอนเครื่องนึงอยู่ตอนนี้ฉันเครื่องเดียว
อันนี้คือรอนะครับ
ก็ยังก็ไม่เลย
รอเรื่องการแสดง ได้หยังกินครับ
นมโม
ของผู้ใด
ของแม่แตน
ของแซ่บอยู่บ่ นี่ เป็นแดนเซอร์ใหม่นะครับ
เดี๋ยวจะมาทายฉันเด้อ
อันนี้ ไอ้ท่าขึ้นช่วงใด
ขึ้นช่วงคอนเสิร์ตจ้า
บ่ได้ขึ้นช่วงเต้ยลาบ่
เขาขึ้นช่วงเตยล่าเทีเดียว
เออ
อันนี้ขึ้นช่วงเจ็บห้านจ้ะ
อิหยังเกาะ
ขึ้นช่วงเจ็บห้าน
คือว่าใส่สูทกับพากันใส่เบิดแล้วเดะ เธอเธอขึ้นกี่ทุ่ม
ขึ้นตอนนี้แหละเขาบอกว่าแดนหญิงใส่ชุดใส่หัวใส่กระบะขึ้นเวที
แล้วทำไมไม่ใส่ทำไมเพิ่งมาใส่
เธอน่ะทำไมไม่ใส่ ว่ามัดจุกอะไร
อันนี้ใช่ด้านหญิงแท้ปะ
ก็
ฮะ
ก็เป็นผู้หญิงอยู่แต่ว่านิสัยมันไม่ใช่ผู้หญิงเลย
<laughs> คือว่าซะ
เมื่อกระเทย
อ๋อ
ผู้หญิงเที่ยวที่เนี่ย
ตอนนี้กำลังรอ ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ สิมีประมาณอืมอืม แปดคนแม่นบ่เราถ่าย เอ็ม วี แปดคนก่อนเดะเนาะ
สิบ
เออสิบ
ไปเคยนับเลขบ่ถึง
สิบก่อน แต่ถ่าย เอ็ม วี สิบคนก่อนนะคะ จะพาเบิ่งว่าทุกคนกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ ดูสิดูสิ เฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ใส่รองเท้าอยู่ค่ะ จะอัด เทปแล้วค่ะ อัด
คือบอกคือบอกคือมันเก่าแท้
ฮะ
คือบอกคือมันเก่าคัก
เก็บเป็นคนเก่าๆเนาะ
อาเทพะนะ
งานไฟไหมค่ะ
พี่โรเจอร์นะ จูดบึมบึมครับ
ว่าดันได้ปอนผ่อนคลาย
อันนี้ คุณชินจ้า
คุณจ้าง
สวัสดีค่ะ
วันนี้หน้าลอกไหมอ่ะ
วันนี้ไม่ลอกค่ะ
ทำไมไม่ลอก
เพราะยังไม่ได้ขึ้นเต้น
เปิดเปิด เปิด
อยากกระตื่นเนาะอยากไปเห็นมากันคนเนาะตื่นอยากอุ้มหลานอยู่
ว่างมากันนี่
อิหยังก่อว่าอิหยังก่อ
อยากกระตื่นเนาะอยากไปเคยเห็นมากันคนเนาะอยากกระสั่นอุ้มหลานอยู่
เอาว้า
อยากห้องวะ
<laughs>
ไปเวียนสุดกัน
โอ้ภาษาไหนฟังแหน่
ภาษายัง
ภาษาเขมรไหม
ฉันบอกว่าเป็น
ตอนนี้เราก็ ถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วนะครับ รอขึ้น บันทึกการแสดงสดของเบลนะครับ ดูสิทุกคน พี่อาร์ต อุ้ยตายละ ถ้าเป็นเขาเก็บผมอ่ะ อันนี้บรรยากาศนะครับ อันนี้พี่เม่นนะครับ
ดีครับ เฮ็ดผมอยู่
ได้สร้างส่วนตัวดีเนาะ
แน่นอน
แน่นอน
มื้อใดก็เอิ้นหาเอานำเอาช่าง
ยังก่อน
มื้อใดก็ ช่างนี่เอิ้นยากยาก มานั่งท่าตั้งแต่สี่โมงแลง
ตอนนี้มาจ้างวันนี้จะพาสิมาเฮ็ด
บ่บ่ได้จ้าง เฮ็ด
อืม
เฮ็ด เฮ็ดฟรี
สิพาเบิ่งหม้องต่อไป เฮ้ย ดูดู เขาอยู่เป็นคู่กันด้วย เขาเสียกันหมดเลย พี่แซมมี่ พี่แซมมี่ เฮ้ย
เออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ถ่ายคลิปยังวันนี้
สวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปยังวันนี้
ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายนะคะ
หืมบอบางอย่างแล้วบ่อย่าง
ล่าสุดมีคนคอมเมนต์แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูช่องของแซมมี่นะคะ
โอเคครับคุณอ่ะ ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
สามร้อย สามร้อยสามสิบกว่าแล้ว
จากหมื่นจากเดือน
สองเดือน
คุณอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ชุดเร็วๆเลย ใส่ชุด
โอ้ยจะมาทายอีหยัง อายคนแน่นายเยอะปานนี้
ยังก่อน ยังก่อน
ไปลูกไป
ยังไปเอาน้ำก่อน ตอนนี้เพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จนะครับ ของพี่นัทสุรศักดิ์นะครับฉันบ่รู้ฉันจำบ่ผิดเพิ่นมา cover เพลงเพิ่นเลยมา
เป็นเด็กหน่อย
ได้เช่าเวทีไทยนี่ ดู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  ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง เบเบิร์ด Channel ด้วยนะครับผม เดี๋ยวสิมาเอาคลิปลงเรื่อยๆครับส่วนนี้เทิงยาก งาน หลายคัก อืม เห็นไหม สูทก็สิกองไว้ข้างหน้าแล่นคันใส่บ่ทันก็แล่นมาเอานี่เลยพี่น้อง ทีม costume ครับ เชิดเนาะเชิดเนาะ เห็นกล้องแล้วเอื้อยเลายางเชิดคือหยังนี่ต๊ะ
หลังจากที่ติดโควิดนะคะ
นี่แน่ ไป